สบายดีทุกคนเมื่อนี้มาพบกันกับปัญญาดี i t ทีแมทซ่องที่จะสร้างมือใหม่ให้กลายเป็นมืออาชีพทั้งด้านไอทีสอนมือใหม่ใส่โฟตโต้ซอฟต์ในมือนี้เขาจะมาสอนเทคนิคการสร้างหูภาพให้เกิดความน่าสนใจขึ้นมาอีกโดยการสร้างแสงให้กับหูภาพจะเป็นแนวใดเข้ามาเริ่มต้นกันเลย เริ่มจากการไปเปิดหูตัวอย่างเลนขอตัวอย่างก็คือเป็นหูหูคนที่ก็ลังโด่งดังนในขณะนี้เนะาะเขขอเข้าใจที่เป็นเป็นนายแบบให้เขาอีกคนหนึ่งเมื่อได้หูตัวอย่างแล้วให้เอาส้างเลยเยอร์เพิ่มขึ้มนมาอีกเลยเยอร์หนึ่งโดยการลิกใส่เครื่องหมยบวกหลังจากหันแล้วเขาให้เขาไปเลือกเครื่องมือที่ม่อว่าเพน t o o ู และจะข,ขยายมากเพื่อให้เกิดความเหมาะสมแล้วทําการซีเล็กพื้นที่เพื่อว่าจะให้หูภาพาในจุดต่างๆที่เทาต้องการนั่นเอง่อาากราทาการมากจุดไปเรื่อยโดยที่เทาค่อยๆมากไปในส่วนของการมากจุดนี้เราต้องใส่รายละเอียด หรือว่าผู้ตรงเอารายละเอียดรายก็ไหนเนะาะราะว่าบัราตรท่าเห็่ออกมาแล้วดิจิตาบึงขั้นตอนนี้ต่อไปก็นแล้วกันว่ามันจะเป็นลักษณะแบบไดนเมื่อมากจุดเท่ากับคอยมากจุดไปเรื่อยๆ้ฮฮอตมากพื้นที่จนกว่าทัวรูบเที่ยวต้องการอ,าอันนี้คือทัววิพื้นที่ระเบแล้ว หลังจากหันเข้ากับมาเลือกเครื่องมือที่เป็นบัสที่เป็นบัสแล้วไปเลือกุอ่ปแบบที่เป็นพื้นฐานที่เอาใส่กันทั่วไปหลังจากหันแล้วให้เข้าไปเลือกเครื่องมือเกา่าคือเพ้นทถูหลังจากหันเอาเมาส์ไปขีดขวาใส่พื้นที่ที่ห่าใดต้องการมางจุดไรแล้ว เขาจะมาทำการสร้างก็คือสร้างเครื่องมือ,อที่เป็นบัสมาบัส็ใส่โอเค้เาไปนี่เขาจะเห็นลักษณะแบบนี้ขอบที่เป็นสีขาวจะหน่อยจะใหญ่ฮันเมนว่าขึ้นอยู่กับขนาดของหัวแปงหรือว่าหัวบัสของเขาตะตอนตะอิทที่เขาได้เปเลือกไว้นั่นเอง ตัองจะหันแมนครับไปเหลือเครื่องมือขึ้นก็คือเพนทูคืนแล้วเอามาขีดขวาใส่หูแล้วก็เลือก Delete <ม>เพื่อจะลบขอบออ,อกตังจะกัานให้เข้าไปเพิ่มเลเยอร์ขึ้นมาอ,อีก,กนนอันนึงงเราไปปั๊บที่เป็นาตามหูแบบนั้นเห็นไหมจะเป็น l ั s เซอร์ดนี่ แล้วก็มอปรับสีที่เราต้องการจะให้เป็นแสงฮะในตัวอย่างจะเลิกเ,เ,เ,เป็นสีบัวซะอ่าโอเคเดี๋ยเปิดสีบัวแล้วต่อมาเขาจะมาเปลี่ยนเครื่องมือให้เป็นปัสหรือว่าเป็นแปลงที่เขาจะใส่ในการแต้มสีบัวลงไปวันนึงการแต้มสีก็คือปรับขนาดให้มันเกิดความเหมาะสมว่าจะเอา แจงหรือว่าเอารัศมีมันออกหน่อยร้ายสำหรนั่นเองแล้วให้เขาคอ่อยๆค่อยๆแต้มไปเรื่อยๆอันนี้คือแทกเบื้องก่อนถามมอสมเขาก็จะใส่ตัวนั้นเลยแล้วค่อยๆแต้มไปเพื่อว่าให้สีที่เข้าได้มันเกิดสมจริงนั่นเอง การใส่เทคนิคแบบนี้ก็คือเป็นการใส่เทคนิคในการระบายหรือว่าแต้มสีทับสีเกาหรือว่าทับขอบในพื้นที่ที่ห่าต้องการเพื่อให้เกิดเบิ่งแล้วไข่ยคือกันก็ว่า,าแสงังกาหันมันสะท้อนออกมาจากขอบที่ห่าได้กำหนดไว้ในตอน,ตนทำอิฐันเมื่อมาก จุดหรือว่าเออเมื่อระบ,บายสีเป็นทียบ,บร้อยแล้วแต้มสีบบรียบร้อยแล้วเขาก็มาเปลี่ยนเครื่องมือจากเมือหนึ่งหนกลายเป็นบัสอน่อ่าเป็นเครื่องมือบัสธรรมดาในขั้นตอนต่อไปแมนให้เขามาเลือเครื่องมือสาหรับการปับฟิวต่างๆก็คืออยู่ห้องลม่มฮะอ่าในตัวนี้เขาจะเลืออ่าตามหู่แบบตัวอย่างฮะแล้วให้เขามาปับเพื่อว่าอย่างเพื่อว่าเขาจะอ่ากำหนด กำหนดรัศมีหรือว่ากำหนดขอบเขตของแสงที่ห้าไเด็ดแต้มไปแสงสีบัวที่เ้าไเด็ดแต้มไปอ่ามันอาจจะมันอาจจะยังคมุมไอ้ขอบของรัศมีหรือว่าขอบเขตของแสงหันมันเป็นอาจจะยังค่มอยู่ดังนั้นเพื่อว่าให้มันสมจริงก็คือเขาจะปรับอ่าในส่วนของการในส่วนของการเดียนก็คือให้มันเป็นแบบ จางๆเห็นปะถ่ายปั๊บไปตา้งขัวจะเห็นว่ามันจะเป็นจางๆแต่ถ้าไปเลื่อนไปทั้งสายเลยมันก็ดังนั้นเหมือนว่าเมื่อเขาเลือกปับ๊บตามพวามาะสมนั่นเองอในขั้นตอนต่อมาแม่นเขาจะมาเลือกปับ๊บก็คือปับ๊บทิศท,ทางของแสงปั๊บทิศท,ทางของแสงแค่อยๆปั๊บไป มันจะเห็นว่าบอกแสงมันจะตกกระทบจากเบื้องใดหาเบื้องใดแสงมันมาทางใดปับ๊บอันนี้อันนี้คืออาจารย์ปั๊บให้เบื้องว่าถ้าเกิดว่าเขาปั๊บเวอร์ไปหรือว่านนไปมันจะเป็นจางใดเนาะส่วนฝีมือการปับ๊บเป็นข้ออ่ะเอาเทคนิคนีคน้ไปนักแก่ใจตามความเหมาะสมของเขาเอง แล้วก็คอยพึกฝนให้มันเกิดความสำนาาจะด้ใส่ึ้รื่องือต่างๆได้ได้ดีขึ้นนังจากนั้นํนำดับต่อไปก็จะเป็นการสร้างในํำดับต่อไปจะเป็นการสางรัศมีให้มีความรัศมีของแสงให้มีความหุ้งขึ้นก็เกาอีกโดยการปรับขนาดหัวของบัสคืนหน้าให้มีขนาดใหญ่ขึ้น แต่ก่อนอื่นอย่าลืม,ม่าเข้าไปปั่าไปเพิ่มเหมือนเลเยอร์ให้เป็นให้มีเลเยอร์สามอีกอันนึงเพราะว่าเขาเจะเห็เดเบียกเกี่ยวกับวิเดียสามตัวนี้หลังจากหันเข้ากันนี่มาปับขนาดแล้วนลเยอะสามให้เข้ามาปับขนาดเรียบร้อยแล้วนี่เข้ามาแต้มขอบคือเก่าค่อยแต้มไปค่อยแต้มไปเขาก็เบิ่งว่ามาะสมขนาดซำมไนซำซัมไนความหุงของมัน อันนี้อาจารย์จะได้เิ่งแบบคร่าวๆนอกาบนว่าจะได้ตั้งเหตุให้มันสมจริงสมจังเนาะแต่ถาาว่าปับ๊บให้มันสมจริงดีก็คือต้องใส่ความอดท,ทนแล้วก็มีความเวลามีเวลาในการเหตุคนขางจะหลายเนยน้อยหนึ่งอันนี้คือกรณีเหตุเป็นตัวอย่างให้เบิ้องอาจจะยังบนสมจริงเพราะว่าใส่เวลาในการสางตัวนี้นี่ข้าวเดียวเนาะนอัดคลิปข้าวเดียว ในขั้นตอนต่อไปเป็นว่าเขาจะมาปรับความสมจริงใหครับหูภาพอีกหนอยหนึ่งเนาะ,ะโดยการไปที่ image ไปแอคชั t เมนตหละะ่ะไปเพื่อปรับระดับความสว่างหรือว่าความแจ้งของของแสงที่เขาได้ท่าซีไปในตอตนตำมยิฐันอ,อันนี้นว่าขึ้นอยุ่กับความเหมาะสมของของแต่ละบุคคลหละะ่ะแต่ละหูภาพขึ้นยู่กับว่าเขาจะ เบิ่งแล้วมีความเป็นธรรมศาสตร์หน่อยหลายสำไตรในตัวอย่างอาจารย์จะเห็ดพอเป็นลักษณะตัวอย่างด้วซื่ลังจากหันแล้วก็จะมาปรับป่บในส่วนของมาปรับในส่วนของแสงที่มันล่นออกอที่มันเกินไปเข้ากับมาหลบออกเัอเครื่องมือที่เป็น ยางโลพันแล้วก็ค่อยลบไปเพื่อให้มันมีความเป็นธรรมศาสตร์ที่สุดใ้เข้า่อยเฮ็ดบตรงเฮ็ดไว้คืออาจารย์เนาะเพราะว่าเวลาในการเฮ็ดคลิปมันจํากัดก็เลยต้องเลยใส่เครื่องมือแบบบ่องไว้เลยนะ,อ,ะอันนี้ก็คือปรับขนาดของหัวยางูปพันเองแล้วก็มาแต้มนิดๆหน่นนอยๆเพื่อตบ แต่งในส่วนที่แสงสะท้อนเลยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของห้าเนาะว่าเขาจะให้มันอยู่ประมาณใดในเรื่องของตัวนี้นี่คือห้อง้องมีจินตนาการในการในการสั่งผลงานเท่านั้จินตนาการในการสั่งผลงานเท่านั้หลังจากหันแล้วเราจะปับแต่งไปให้เกิดความ เป็นธรรมศาสตร์ร้ายที่สุดในส่วนใดทีมันหลดมันเกินไปเท่ากับทำการตัดออกไปในเทคนิคดังกล่าวนี้อาจจะมีความซับซ้อนแลก้กการหลายขั้นตอนเน่เล็กน้อยเนาะถ้าเกิดว่าเมื่อค้นใดทีเบิ่งคลิปแล้วแล้วก็เกิดขอสงสัยในขั้นตอนใดหายห้าสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปฮะเมื่ออาจารย์เห็นแล้วก็จะมาอธิบายเพิ่มเติม,ตมให้ฟังเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีการแนะนำในการใส่เครื่องมือต่างๆแต่เพียงซ้ำนี้เนาะขอบใจสำหรับที่ติดตามเบิงคลิปของเฮาจนจบและขอบใจสำหรับผู้ที่กำลังจะกดติดตามของเฮาอยูอ่เพื่อเป็นกำลังใจก็เลยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้พลาดคลิปใหม่ๆที่เฮากำลังออกสำหรับวันนี้ขอกก่าเข้า,า่าสบายดีทุกคน